โอเค ใช่ กูมีไมค์กูก็ใช้ไมค์สักทีนะฮะ ใช่ หยุดก่อนสวัสดีครับทุกคน ใช่นะฮะผมจะรีบอัดคลิปนี้นะเดี๋ยวผมจะไปทำอย่างอื่นใช่นะฮะ หนึ่งสองสามทุกคนรู้ไหมทำไมผมไม่ใส่เพลงในคลิปและหลายเพิ่งใส่เมื่อหลายคลิปที่แล้ว เพราะว่ากูเกลียดลิขสิทธิ์เพลงครับคือส่วนตัวผมเป็น editor ให้ช่องหนึ่งซึ่งเขาก็ไม่ได้เรียกกู editor เท่าไหร่หรอกกูก็นั่นแหละใช่นะครับนานๆถึงได้ตัดผมจะไม่เรียกตัวเองว่า editor แล้วกัน แต่ผมก็ตัดคลิปและโอเคหลายเดี๋ยวกูจะเป็น editor เดี๋ยวกูจะเป็น editor โอเคนะฮะแล้วหลายครั้งเวลาเลือกเพลงเนี่ย เพลงฟรีส่วนใหญ่แม่งกระจอกฮะใช่เพลงฟรีแม่งกระจอก แล้วมันหายากมากเพลงที่ผมส่วนใหญ่ผมหายากมากเลยนะใช่นะฮะที่มันฟรีแล้วแม่งไม่กระจอกใช่นั่นคือทำให้กูเกลียดลิขสิทธิ์แต่ผมเห็นด้วยกับลิขสิทธิ์นะแต่กูเกลียดกูเลยไม่ใช้จบ